Hey, what up, Thai Sneakerhead? This is J B aka Love Hate and welcome to Street View ครับผมก็สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งนะ Street View กลับมาอีกรอบ ซึ่งเราก็จะนำ sneaker ข่าวสารแฟชั่นวงการ streetwear เจ๋งๆเนี่ยมารีวิวกันอีกเช่นเคยครับผม ซึ่งในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ เชื่อว่าอาเหล่าบรรดาคนไทย แล้วก็บรรดา sneakerhead เมืองไทยหลายๆท่านเนี่ยจะได้ข่าวกันแล้วนะครับในส่วนของการ collab แบรนด์ครั้งแรกนะครับของอา sneaker ประเทศไทยที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมาตั้งแต่เด็กนะครับในส่วนของรองเท้านักเรียน Breaker นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการ collab กันกับอาดาราในเมืองไทยซึ่งเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะครับก็คือ joeyboy จากก้านคอคลับนั่นเองนะครับผมซึ่งในครั้งนี้นะครับการ collab กันระหว่าง Breaker x joeyboy ตอนนี้เนี่ยก็ถูกผลิตออกมาในจำนวนจำกัดเพียงแค่ สามร้อย คู่เท่านั้นนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งใน สามร้อย คู่นั้นด้วย ก็เลยขออนุญาตเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผมเริ่มกันที่ประวัติของแบรนด์ Breaker ก่อนนะครับซึ่งแบรนด์ Breaker เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานซึ่งมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยบริษัท เอส ซี เอส Brother นะครับผมซึ่งมีการก่อตั้งกันตั้งแต่ในปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับซึ่งในส่วนครั้งแรกที่การก่อตั้งเนี่ยทางแบรนด์ เอส ซี เอส เนี่ยก็จะเน้นไปทางในเรื่องของรองเท้าแฟชั่นเป็นหลักนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ได้ผลิตออกมาด้วยกัน สาม แบรนด์ก็คือ Sense Ameda แล้วก็ Sport Kids นะครับผมซึ่งในต่อมาครับในช่วงของปี สองห้าสามสาม ทางแบรนด์ อ่า เอส ซี เอส Brother ตอนนี้ก็ได้เปิดไลน์ผลิตเพิ่มเติมในส่วนของแบรนด์รองเท้านักเรียนนะครับก็เปิดเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของแบรนด์รองเท้า Breaker นั่นเองนะครับซึ่งโฆษณาชุดแรกนะครับที่ได้ออกมานะครับในส่วนของ Collection Breaker โฟร์ Wheel นะครับก็เป็นดังนี้ครับ
ได้รับมาตรฐานจากนอก รองเท้าพละ breaker โฟร์วิวแรงหลุดโลก
ซึ่งในปัจจุบันนะครับตอนนี้ทางแบรนด์ เอส ซี เอส Brother นะก็ได้มีในส่วนของการผลิตนะครับรองเท้าสำหรับนักเรียนและรองเท้าแฟชั่นออกมามากมายนะซึ่งในตอนนี้ก็จะรู้จักกันหลักๆก็คือ สี่ แบรนด์ก็คือ Breaker Popteen Catcha แล้วก็ Sodato ครับผมคราวนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับของ Breaker X joeyboy กันดีกว่าเริ่มจาก packaging ที่ส่งมาก่อนนะครับผมก็จะเป็นกล่องของแบรนด์ Sport Kit นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นใส่แอร์แบ็กกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับพร้อมทั้งใบเสร็จนะฮะตัวนี้นะให้ดูกันคือทาง เอส ซี เอส เนี่ยก็ค่อนข้างเตรียมมาให้กับเตรียมการบ้านมาดีมากนะครับผมทาดาและนี่ครับคือในส่วนของหน้าตาของ Collection Breaker X joeyboy นะครับตัวนี้ก็จะเอาตัว Breaker รุ่น โฟร์ Wheel นะครับมาทำนะครับก็กล่องดูพรีเมียมมากๆนะครับเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยเป็นแถบเงาสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ front screen ทั้งหมดจะเป็นสีทองนะเป็นทองเงา เรียกได้ว่าทำรายละเอียดมาดีมากนะครับแล้วก็ตัวกล่องนี้จะเป็นกล่องลิ้นชักด้วยนะครับนี่ไปเปิดเอาเหมือนจอแดนสิบเอ็ดนะครับให้ความรู้สึกเรียบหรูมากๆรวมถึงในส่วนของตัว สลักลิ้นชักข้างในนะครับจะมีเป็นห่วงทองติดอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงตัว tag สติกเกอร์ด้วยนะครับซึ่งในตัว tag สติกเกอร์ก็จะเป็นรหัสนะครับ Breaker X Joey Boy Style Number Joey one Color นะครับเป็น White อันเดียวเลยนะฮะอันนี้ได้มาเป็นไซส์ เก้าจุดห้า นะครับผมรหัสตัวนี้จะเป็นรหัสบาร์โค้ดเลยนะครับตัวนี้จะไม่มีเป็นรหัสสีเหมือนกับของทาง R Nike นะครับผมแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในส่วนของ R Facebook Breaker Club แล้วก็ ไอ จี นะครับ Breaker Club เช่นกันนะครับผมคราวนี้เรามาดูภายในก่อนดีกว่านะครับผมเปิดออกมาเลย ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับว่าสำหรับตัวที่ได้มาในตอนแรกนะครับจะมีเป็นถุงผ้ามาให้นะครับข้างละอันเลยพรีเมียมมากๆนะครับดูแบบหรูมากๆนะสุดยอดงานรายละเอียดดีมากแล้วก็ซิลิก้าเจลนี่ไม่นับแล้วกันเริ่มกันที่ตัวถุงผ้าก่อนนะครับในส่วนของถุงผ้าตัวนี้จะเป็นถุงผ้าคล้ายๆกับตัวถุงผ้าฮาแตะที่ผมเคยพูดไปถึงในตอนก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าแต่จะได้มาสองอันแทนนะครับแล้วก็มีเป็นโลโก้สกรีนนะครับเป็นสกรีนสีนะฮะอ่าเป็นสีทองนะครับกับโลโก้ Breaker X Joey Boy นะครับ ตัวนี้ดูพรีเมียมมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีเป็นโลโก้เพชรด้วยนะคล้ายๆโลโก้ของ Diamond Supply นะครับซึ่งคาดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวโลโก้หลักในการ collab งานครั้งนี้นะครับผม และนี่นะครับคือหน้าตาของเจ้า Breaker X Joey Boy นะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าได้เอาในส่วนของตัว Breaker อ่า โฟร์ Wheel นะครับมาทำเป็นผลงานในครั้งนี้นะครับซึ่งโดยส่วนหลักเนี่ยตัวหน้าตาทั้งหมดจะคงความเป็น Breaker โฟร์ Wheel ไว้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของ detail เข้าไปให้มีงานรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมมาเริ่มกันนะฮะเริ่มจากในส่วนของของแถมที่ได้มาก่อนนะอันนี้ผมจะแกะออกมาก่อนเลยละกันนะฮะถ้าเกิดว่าผมเห่อเหมือนจอแดนก็อาจจะเอาห้อยแล้วก็เดินไว้เลยนะเหมือนไพ่จำแมนอะไรอย่างนี้นะตัวนี้ในส่วนที่ติดมาด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอาตัวหนังนะครับตัวนี้จะเป็นหนังเหมือนจะเป็นให้ดูวัสดุหนังนะว่าเป็นหนังอะไรซึ่งตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับผมให้ความรู้สึกแบบนุ่มมากๆนะครับผมแล้วก็อีกด้านก็จะเป็นสเวดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของป้ายนะครับจะมีเป็นป้ายแท็กที่เป็นป้ายของพี่ joeyboy นะครับผมเป็นรูปสกรีนนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Breaker X Joey Boy เช่นกันนะครับผมรวมถึงตัวนี้นะครับก็จะเป็นป้ายอ่าเป็นเหมือนป้ายราคานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเขียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวอ่าความเป็นมาของแบรนด์อ่า Breaker X Joey Boy ในครั้งนี้นะครับผม อันนี้ใครอยากดูเดี๋ยว inbox มาเพิ่มแล้วกันผมค่อยส่งให้อีกทีนะตอนนี้มาดูกันที่ตัวรองเท้านะครับตัวรองเท้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าส่วนของตัว upper ทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าจะเปลี่ยนนะครับจาก breaker ธรรมดาที่เป็นในส่วนของตัวผ้าใบเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นหนังนะครับตัวนี้เป็นหนังแท้เลยนะครับนุ่มมากนะฮะแต่ว่า นุ่มจนไม่กล้าใส่เลยนะกลัวมันจะยับเลยฮะแล้วก็มีในส่วนของตาไก่เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับผมซึ่งให้ความรู้สึกดูพรีเมียมมากๆนะครับเริ่มกันในส่วนของตัว detail ที่เพิ่มเติมมาครับอย่างปกติเนี่ยตัว Breaker โฟร์ Wheel เนี่ยเราจะเห็นเป็น tag เหล็ก อยู่ที่บริเวณนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นกำปั้นนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้นะครับก็จะเอามาไว้ที่ด้านข้างแทนนะครับพร้อมกับคำว่า limited edition นะครับผมในส่วนของเชือกตัวนี้นะครับก็จะเป็นเชือกขลิบทองนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นเชือกขนาดใหญ่ซึ่งปกติทาง Breaker เนี่ยที่เป็นรองเท้านักเรียนปกติเชือกจะไม่ใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นในส่วนของเพิ่มความเป็น old school เข้าไปนะเพราะว่าตัว culture ตัวนี้อาจจะได้มาจากในส่วนของตัว Adidas นะครับ Superstar นะในช่วงประมาณตัว original เก่าๆเชือกก็จะเป็นเชือกใหญ่ขนาดนี้มากๆเช่นกันนะครับผมในส่วนของลิ้นนะฮะตัวนี้ผมอถอดเชือกมาให้ดูชัดๆกันนะครับจะเป็นสกรีนคำว่า Breaker X joeyboy ซึ่งการสกรีนเนี่ยดูคมมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าดูดีมากๆเลยในส่วนของ sock liner ตัวนี้นะครับจะเป็นสีส้มนะครับบุผ้าอยู่ด้านในนะครับซึ่งตัวนี้เองก็มีความให้ความรู้สึกพรีเมียมมากๆนะครับตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของ Breaker X joeyboy อยู่ด้านในนะโดยที่วัสดุตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น suede นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลองจับดูเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่านุ่มเหมือนกับกำมะหยี่เลยทีเดียวนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของด้านหลังนะฮะจะมีเป็น strap นะครับสีส้มคาดไว้ด้านหลังพร้อมหมายเลข run number ตัวนี้ซึ่งจะมีทั้งหมดแค่ หนึ่งถึงสามร้อย เท่านั้นนะฮะตัวนี้ผมได้มาเป็นหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมอยากได้เลขยี่สิบสามอ่ะต่อกันด้วย toe box กับอ่า midsole นะครับแล้วก็ outsole ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นยางนะครับเป็นยางพาราเลยซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดจากการใช้วิธีการฉีดหล่อแบบเอานะครับผมตัวนี้ก็อ่าเป็นคงความเป็น original ของ Breaker เอาไว้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นป้าย tag นะฮะเป็นโลโก้ Breaker เช่นกันนะแล้วก็ในส่วนของตัว outsole นะครับจะเป็นสีส้ม นะครับพร้อมโลโก้ของ Breaker กันเลยทีเดียวนะและตัวนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดโดยคร่าวๆนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรงของ Breaker เนี่ยจะเป็นทรงที่ใส่ได้สบายนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสามารถเหมาะในการใส่ได้ทุกรูปแบบนะครับผมหรือว่าใครสำหรับที่เป็นคอสะสม sneaker เนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าเรียกได้ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับของประเทศไทยที่เท่าที่ผมทราบนะที่มีการ collab กันในส่วนของตัวรองเท้าที่เป็นสัญชาติไทยเนี่ยกับดาราดังๆนะครับผมเพราะส่วนใหญ่ที่เราเจอกันก็จะเป็นในส่วนของการ collab ระหว่างร้านร้านใดร้านหนึ่งนะครับที่ไป collab กับแบรนด์ sneaker ข้างนอกมากกว่าอย่างล่าสุดที่ผมทราบก็จะเป็นในส่วนของ Produce X กับ Nike นะครับผมซึ่งใครนะครับที่อยากได้เจ้าคอลเลกชันตัวนี้ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันจะต้องสั่งจองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะค่อนข้าง หาได้ยากแล้วนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจกันจริงๆก็อาจจะลองเข้าไปตามข่าวสารได้นะครับในแฟนเพจของ Breaker นะครับผมก็ คิดว่าอาจจะมีการทำ restock หรือยังไงก็คงต้องลองติดตามชมกันนะครับผม หรือใครที่คิดเห็นยังไงกับเจ้าคอลเลกชันตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาพูดคุย subscribe กันได้นะครับที่ด้านล่างนี้ หรือว่าจะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของผมนะครับ Love Hate Street View นะฮะหรือว่าจะเป็นที่อ่า Facebook ส่วนตัวของผมหรือว่า Instagram ก็ลองตามเข้าไป follow กันดูนะครับผม ส่วนในตอนหน้าครับเราจะเอา sneaker อะไรมารีวิวกันก็เดี๋ยวเจอกันต่อครับสำหรับรอบนี้ผมคงได้รองเท้าไปใส่เท่ๆอีกคู่นึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ Breaker Breaker